ในคืนนั้นเอง เสียงโหยหวนกรีดร้องคร่ำครวญอันน่าสะพรึงกลัวของเหล่าเปรตก็ดังขึ้นไปทั่วพระราชวัง ความหวังที่รอคอย คุณตาเล่าต่อว่า มาลีเอ๋ยจำได้ไหมว่า เหล่าเปรตต้องรอคอยมานานแสนนานถึง เก้าสิบสอง กัป ในที่สุด เวลาที่พวกเขาเฝ้ารอก็มาถึงแล้ว เมื่อพระพุทธเจ้าโคตมะของเราเสด็จอุบัติขึ้น โลกก็กลับมาสดใสอีกครั้ง ผู้คนต่างเวียนว่ายตายเกิด และได้กลับมาพบกันตามกรรมที่เคยทำไว้ นายเสมียนผู้ใจบุญในอดีตได้กลับมาเกิดเป็นพระเจ้าพิมพิสาร กษัตริย์ผู้ทรงปรีชาแห่งกรุงราชคฤห์ เมื่อพระพุทธองค์เสด็จมาถึงกรุงราชคฤห์ พระเจ้าพิมพิสารทรงมีศรัทธาอย่างแรงกล้า และได้ฟังธรรมมาจากพระพุทธองค์จนบรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคล ด้วยความปีติยินดี พระราชาจึงทรงกราบทูลอาราธนาพระพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์ให้มารับมหาทานที่พระราชวังในวันรุ่งขึ้น วันรุ่งขึ้นพระเจ้าพิมพิสารทรงถวายภัตตาหารอันประณีตแด่พระพุทธองค์และพระภิกษุสงฆ์มากมาย และยังถวายสวนไผ่เวฬุวันอันร่มรื่นให้เป็นที่ประทับอีกด้วย ในขณะนั้นเองเหล่าเปรตญาติของพระเจ้าพิมพิสารที่รอคอยมานานแสนนาน ต่างเฝ้ามองเหตุการณ์นี้ด้วยความหวังเต็มเปี่ยม พวกเขาคิดว่าใกล้แล้ว พวกเราจะได้พ้นทุกข์แล้ว แต่แล้ว สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น พระเจ้าพิมพิสารทรงลืมอุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศล ความหวังที่เฝ้ารอมานับร้อยกับพลันมาลายหายไปในพริบตา เหล่าเปรตต่างคร่ำครวญด้วยความผิดหวังอย่างแสนสาหัส หัวใจของพวกเขาแตกสลาย ในคืนนั้นเอง เสียงโหยหวนกรีดร้องคร่ำครวญ อันน่าสะพรึงกลัวของเหล่าเปรตก็ดังขึ้นไปทั่วพระราชวัง ทำให้พระเจ้าพิมพิสารทรงหวาดกลัว และบรรทมไม่หลับตลอดทั้งคืน